ดูไบ เป็นหนึ่งในมหานครที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และเป็นเมืองที่หลายคนฝันอยากจะไป เพราะเชื่อว่า ที่นี่คือสวรรค์บนดิน แต่ทว่า
ดูไบ เมืองขายฝัน เป็นสวรรค์ หรือนรกบนดิน
This is Dubai. Check it out, everybody.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สินะคะ กลับมาที่สิ Channel นะคะสิริไดอารี่กับดูไบไดอารี่นะคะเป็นบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับดูไบที่พี่ไปประสบพบเจอมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่มีความฝันอยากจะไปที่เมืองดูไบหรือกำลังตัดสินใจไปที่ดูไบเนี่ยคอนเทนต์นี้พี่ว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับทุกคนมากเลย ก่อนที่จะไปเข้าประเด็นนะคะ พี่ฝากกด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเมืองดูไบนะคะ ช่วงนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับเมืองดูไบพี่จะมาบ่อยและทีหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นน้องๆหลายคนอยากจะฟังกันมากๆนะคะ แล้วก็จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆที่เป็นประโยชน์กับทุกคนมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการหางานก็ดีหรือการใช้ชีวิตก็ดีที่เมืองดูไบนะคะกลับประเด็นของดูไบเมืองขายฝันจะเป็นสวรรค์หรือนรกบนดินสำหรับคนที่กำลังจะไปค่ะ มีหลายครั้งมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปสิงสถิตอยู่กับบ้านเฮียวัตนะคะ บ้านเฮียวัตที่เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่เมืองดูไบนะคะ พี่คะจะไปดูไบช่วงนี้ดีไหมคะ พี่คะไปดูไบช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ พี่คะหนูจะไปทำงานเนี่ยหนูต้องเสียค่าหัวไปเท่านี้เท่านี้ไปดีไหมคะ จะบอกว่า สิ่งที่เขามาเล่าให้เราฟังมันคือการขายฝันทั้งหมด ง่ายๆเลย ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าประสบการณ์ชีวิตของคนที่เขาไปอยู่ที่นู่นแล้วเขาเป็นอย่างไรเนี่ย พี่แนะนำให้ไปที่กลุ่มของเฮียวัดที่เป็นกลุ่มของคนไทยถามว่ามันเหมือนกันทุกที่ไหม มันไม่ได้เหมือนกันทุกที่นะคะ เอาง่ายๆ คือถ้าเป็นงานของโรงแรมงานออฟฟิศงานที่ไม่เกี่ยวกับการนวด อันเนี้ยพี่ไม่กล้าการันตีว่ามันไม่ดีจริงคำว่านรกอ่ะมันอยู่ที่1ในเรื่องของรายได้2คือความชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ว่าไปที่นู่นแล้วจะอยู่ยังไง สมมุติว่าถ้าเราอ่ะไปอยู่ใน ถูกที่ถูกทาง หมายถึงว่าไปทำงานถูกที่ถูกทาง อย่างสมมุติว่าถ้าพี่ไปทำงานโรงแรมนะคะ พี่ก็ยังถือว่าเป็นสวรรค์บนดินนะเป็นสวรรค์บนดินในที่นี้คือชีวิตความเป็นอยู่ไม่ได้ยากลำบาก เราอยู่ในสถานที่บรรยากาศที่ environment ที่ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าสถานที่การดูแลของพนักงานของโรงแรมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูแลพนักงานเราดี รวมไปถึงคนที่ทำงานบริษัทต่างๆเนี่ยการจัดสรรที่พักการดูแลสวัสดิการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี อันพวกนั้นพี่จะไม่พูดว่าเป็นนรกบนดิน พี่จะถือว่าเป็นสวรรค์บนดิน แม้แต่ว่าเงินรายได้ที่เราเคยได้เนี่ยอาจจะลดน้อยถดถอยลงจากเดิมเนี่ยประมาณ 40-50% คือเทียบอย่างนี้ได้เลยนะคะ เงินที่ได้จะหายไปครึ่งต่อครึ่งถ้าเทียบกับในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าถ้าฉันไปแล้วฉันจะต้องรวยกลับมา ฉันจะหาเงินได้เยอะๆเนี่ยไม่ใช่คำตอบในยุคนี้นะคะ ยุคที่โควิดกำลังระบาด แล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็จะยังไม่ใช่ รวมไปถึง ต่อให้ฟื้นฟูจากเหตุการณ์โควิดไปแล้ว ก็ยังไม่ได้การันตีว่าธุรกิจของดูไบจะกลับมาดีได้เหมือนเดิม คนจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้เหมือนเดิม ไม่นะคะ คนดูไบเขาเริ่มรัดเข็มขัดกันบ้างแล้วนะคะ เขาจะไม่ได้จับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ รายได้ที่เราไปเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเดิม แต่ไอ้คำว่านรกบนดินเนี่ยมันจะใช้กับคนแบบไหนนะคะ มันจะใช้กับคนที่จ่ายค่าหัวค่านายหน้าไปแล้วไปทำงานร้านนวดนะคะ ร้านนวดที่เป็น แบบผีน้อยไปแบบผิดกฎหมายแล้วก็ไปทำงานนวดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือพอเมื่อไปแล้วไม่มีงานเนี่ย ต้องเข้าใจว่าเกรดของการเข้าไปใช้บริการของแต่ละที่เนี่ยเบสิกคือเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่เขามีรายรับค่อนข้างสูงเนี่ยเขาจะไปใช้บริการในโรงแรม ส่วนพนักงานออฟฟิศทั่วไปหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้รวยมากเนี่ยเขาจะไปใช้ในร้านตามร้านต่างๆ ร้านนวดด้านนอกเป็นซาลอนอะไรประมาณนี้นะคะ คนพวกนี้เนี่ย พูดไปเลยว่าเขาเริ่มรัดเข็มขัดกันบ้างแล้ว รายได้ของเขาจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินเข้าไปในสปาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น ไม่นีดไม่ไปอ่ะเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยสำหรับเขา เขาก็จะเริ่มรัดเข็มขัดแล้วทำให้มีผลกระทบคือไม่มีลูกค้านะคะ พอไม่มีลูกค้าเขาก็จะบีบบังคับให้เราทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะ คือคนที่ไปด้วยอ่ะพี่เข้าใจว่ารับได้แหละในเรื่องของการทำมากกว่านวด การให้บริการมากกว่านวด มีสายเอ็นอะไรเงี้ยติดต่อมาหาพี่เยอะเลยว่าหนูทำวีนะพี่ แล้วก็หนูไปเนี่ยหนูทำได้มากกว่านวด คือก็พูดกันตรงๆ แล้วก็คือพี่อ่ะถามว่าพี่รับได้ไหมพี่รับได้ เพราะว่าพี่ไม่ก้าวก่ายในอาชีพของแต่ละคนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปแบบนั้นเนี่ยรายได้เขาบอกว่าพี่เคยได้ยินนะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ100บาทนะคะ100ถึง500บาทใน1ครั้งนะคะ แล้วคุณจะต้องรับอยู่ประมาณ10กว่าครั้งถึงจะหมดจ็อบของคุณอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นแล้วหนุ่มที่ไปจะเป็นหนุ่มป้ากงป้ากี้หนุ่มอินเดียอะไรเงี้ย แล้วก็เท่าที่พี่เห็นเนี่ยทุกคนบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามีทุกวัน บางวันตกงานก็มี คือร้านร้านหนึ่งอาจจะมีคนอยู่ประมาณ10กว่าคน แล้วกว่าจะหมุนคิวมาถึงเราเนี่ย ตกงานก็มีนะ เพื่อนพี่บางคนอยู่กันทั้งวันยังไม่มีงานเข้าเลยสักคน ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยสักคน แล้วชีวิตความเป็นอยู่อยู่แบบไหน อยู่กันแบบห้องนึงอยู่กัน 5-6 คนแออัดยัดเยียดกันไป แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ พอมันไม่ได้เงิน มันไม่ได้เงินเดือนนะคะ พวกที่ไปเป็นผีน้อยเนี่ยจะไม่ได้เงินเดือน จะได้เงินจากค่าคอมนะคะ แล้วยังโดนหักค่า tax ซึ่งถ้าเกิดใครจ่าย tax ไปก็ต้องโดนหัก แล้วทำให้เงินที่มีอยู่ไม่เหลือ พอไม่เหลือการอยู่อาศัยการกินการอยู่การซื้ออาหาร เคยฝันว่าอยากจะไปใช้ชีวิตหรูหรา มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่มีเงินนะ นี่ก็เลยจะกลายเป็นนรกบนดินสำหรับใครหลายๆคนที่ไปในเวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนที่เขาเตือนมาเขาไปตอนแรกเขาวาดฝันตัวเองว่าฉันไปแล้วฉันจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้ ปรากฏว่าไปแล้วสิ่งที่เป็นมันไม่ใช่ เขาก็เลยเรียกมันว่าเป็นนรกบนดิน เป็นเมืองขายฝันชัดๆเลย เพราะว่าตอนจะมาเขาหรูหรา คนที่เป็นนายหน้าเขาจะวาดฝันให้เราหรูหรามากเลย แต่พอเราไปถึงแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เราเจอ มีหลายคนเนี่ยต้อง กู้เงินไปจ่ายค่า tax ยังไม่พอยังกู้เงินเพื่อไปจ่ายปิด tax เพื่อที่ตัวเองจะได้บินกลับมาเมืองไทย แล้วต้องกู้เงินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่ากักตัวนะคะ หลายคนยอมซื้อตั๋วออกมา หลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกเลยว่าถ้าจะมาช่วงนี้อย่าเพิ่งมานะคะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมา นี่คือเหตุและผลว่าดูไบคือสวรรค์หรือนรกบนดิน พี่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นทั้งสวรรค์และมันเป็นทั้งนรกขึ้นอยู่ว่าเหตุที่เราจะไปแล้วเราจะไปแบบไหน สิ่งที่เราจะเจอเราจะเจอแบบไหน สังคมสิ่งแวดล้อมของเราที่เราจะไปเป็นแบบไหน ทุกอย่างขึ้นอยู่การตัดสินใจของเราทั้งหมดทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ว่ายังไง CFP ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครมีคำถามใครอยากรู้อะไรยังไงเนี่ยก็สามารถทัก Facebook พี่ไปได้ หรือว่าจะเขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้ พี่จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็มาทำเป็นคลิปสั้นๆ อธิบายตอบคำถามให้เพื่อที่เพื่อนคนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วย ก็สามารถกด subscribe ได้นะคะ แล้วก็จะได้แจ้งเตือนกันถึงคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้ไม่พลาดค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ